ครับผมขอสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับอยู่กับเก่ง PC Gamer ครับแล้วก็เกมนี้ครับเกม PES 2016 หรือว่า Pro Evolution Soccer นะครับเกมฟุตบอลนะครับสามารถหาซื้อหาโหลดที่ไหนครับก็ที่ Steam นะครับเพื่อนๆก็ลองพิมพ์ PES 2016 นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า Steam นะครับเข้าไปก็จะมีตัวเกมตัวนี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ถามว่าโหลดได้จากที่ไหนนะครับก็ลองพิมพ์หากันเองแล้วกันนะครับในเรื่องของการดาวน์โหลดมาจากที่อื่นนะครับที่ไม่ใช่จาก Steam นะครับแล้วก็ patch นี้ครับเป็น patch ของพี่ดังสุริยะนะครับเวอร์ชัน 4.0 ครับขอขอบคุณพี่ดังมาณที่นี้ด้วยนะครับเกมนี้ครับผมจะพาทุกท่านนะครับไปรับชมแมตช์นี้ครับคู่ระหว่างอาร์เซนอลพบกับเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งเกมจะเริ่มจริงๆก็คือวันพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าเรามาทำให้ดูกันก่อนนะครับเป็นการคาดเดาว่าทีมใดนะครับจะสามารถคว้าชัยชนะในนัดนี้ไปนะครับผมจะมาในระบบ AI ดวลกันเองนะครับหรือว่า Com vs Com นะครับซึ่งผมก็จะอยู่เป็นโค้ชโหมดฝั่งของเลสเตอร์ซึ่งผมก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นแต่อย่างใดนะครับเรามาดูระบบที่ AI ดวลกันเองนะครับก็คือความยากง่ายเป็นซูเปอร์สตาร์เช่นเคยก็ปรับสุดให้แล้วนะครับถ้ามีมากกว่านี้ก็จะเพิ่มขึ้นให้อีกนะครับแต่ว่ามันทำได้แค่นี้นะครับถ้าใครมี trick ดีๆแนะนำก็บอกผมก็ได้นะครับแล้วก็ ใช้เวลา 10 นาทีนะครับบาดเจ็บก็เปิดให้แล้วนะครับความฟิตให้นักเตะเต็มที่ทั้ง2ทีมนะครับไม่มีการต่อเวลาครับเพราะเป็นแมตช์พรีเมียร์ลีกปกตินะครับอันนี้ก็มาดูตัวผู้เล่นครับ ฝั่งเลสเตอร์กับอาร์เซนอลก็ใช้ผู้เล่นชุดใหญ่ลงสู้กันทั้ง2ทีมนะครับผมจะไม่ปรับเปลี่ยนอะไรนะครับก็แล้วแต่อาร์เซนอลจะสู้กับเลสเตอร์ในเกมนี้นะครับซึ่ง AI ต้องทำหน้าที่กันเองอยู่แล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมกันมาตลอดทั้ง EP 1 ถึง EP 7 แล้วก็ทุกๆคลิปด้วยนะครับยังไงผมจะทำต่อไปเรื่อยๆแน่นอนครับไม่หยุดทำหรอกครับเพราะว่าผมมีความสุขนะครับที่ได้ทำคลิปฝึกพากย์ฟุตบอลนะครับ ถ้าพูดถึงไปพากย์เกี่ยวกับ ความจริงเนี่ยมันพากย์สู้นักพากย์มืออาชีพไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็ของผมก็จะมีแต่ในรายการ YouTube นะครับคงไปถึงตรงนั้นไม่ได้เพราะว่าพากย์จริงๆเนี่ยมันประมาณ90นาทีนะครับซึ่งต้องใช้พลังในการพากย์อย่างมากนะครับผมพากย์แค่10นาทีครับฉะนั้นผมใส่เต็มที่ได้แน่นอนครับโอเคครับแนะนำกันอย่างนี้แล้วก็ไปลุยกันเลยครับคู่นี้อาร์เซนอลพบกับเลสเตอร์ซิตี้ครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมเสมอมานะครับผิดพลาดประการใดทางด้านรายชื่อนักเตะคนไหนขออภัยด้วยนะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 26 แล้วนะครับคู่ระหว่างอาร์เซนอลพบกับเลสเตอร์ซิตี้ครับต้องบอกว่าเกมก่อนหน้านี้ของทั้ง2ทีมครับเก็บชัยชนะมาได้ทั้งคู่กับฝั่งของเจ้าบ้านครับอาร์เซนอลเอาชนะไปเยือนนะครับบุกไปเยือนบอร์นมัธเราเอาชนะมาได้2-0ครับ แล้วก็เลสเตอร์ซิตี้ครับไปเยือนทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะมาได้3-1นะครับซึ่งถือว่า อาร์เซนอลยังมีลุ้นแชมป์อยู่นะครับแต่ถ้าเกมนี้ครับพ่ายให้กับเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยต้องบอกว่าหนทางนี้จะยากลำบากมากขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าเหลือแมตช์แข่งขันไม่มากครับเดี๋ยวมาดูตัวผู้เล่นที่อาร์เซนเวนเกอร์ส่งลงวันนี้ก่อนนะครับ ฝั่งของอาร์เซนอลครับผู้รักษาประตูเป็นปีเตอร์เช็คครับกองหลังมีโรลองกอสเซนี่แบรนด์เมเดสเกอร์ครับ เดเยอร์เดบูชีคิเรนสกิปกองกลางมีมิเกลอาร์เตต้าอารอนแรมซี่อเล็กซิสซันเชสเมซุตโอซิลเทลวอคอตครับกองหน้าตัวเป้าครับเป็นโอลิเวียชิรูครับฝั่งของ เลสเตอร์ซิตี้ครับมีแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับเป็นผู้รักษาประตูครับโรเบิร์ตพูดเวสมอร์แกน นะครับแดนนี่แล้วก็หลังทางซ้ายครับเป็นทางด้านคริสเตียนฟุสนะครับแล้วก็มีเจฟชาครับสนับสนุนด้านแดนกลางครับ ฝั่งตรงกลางครับมีริยัสมาเรส แดนนี่ดิงวอเตอร์มาร์คออลไบรตันนะครับ แล้วก็กองหน้าวันนี้ครับเป็นเจมี่วาร์ดี้ครับกองหน้าตัวเป้าที่อันตรายสุดตอนนี้ของพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับมีโอกาสหลุดไปนี่ทำประตูได้แน่นอนครับเกมเริ่มแล้วครับระหว่างอาร์เซนอลกับเลสเตอร์ซิตี้ครับ บรรยายผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับเปิดมาครับเกรันกิฟเติมมาทางซ้ายบอลไปชนเสา แหมไปโดนที่มุมธงครับออกไปเป็นลูกทุ่มของเลสเตอร์ ก่อนแข่งนี่นะครับแต้มเลสเตอร์เนี่ยนะครับห่าง จากอาร์เซนอลนะครับเดี๋ยวเช็ครายงานให้อีกทีนะครับ ห่างกันอยู่5แต้มนะครับตอนนี้อาร์เซนอลมีอยู่48ครับ25นัดเลสเตอร์มีอยู่53คะแนนนะครับแล้วก็แข่งเท่ากันแล้วด้วยนะครับ ที่2นี่เป็นสเปอร์นะครับผมแจ้งลำดับ ของตารางด้วยนะครับที่1เป็นโอเลสเตอร์ขึ้นมาครับเดี๋ยวยังไงจะรายงานอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวนี้ดิวให้กับเจมี่วาร์ดี้ครับพลิกเข้าสายแล้วยิง <laughs> พีเตอร์เช็คเซฟก่อนโอ้โหอาร์เซนอลครับโดนทักทายก่อนครับแล้ว วอลคอตขึ้นเร็วไม่ได้มาที่โอซิลครับให้ที่ชิดูมาเลยครับมีกับสไตล์ครองเหนียวแน่นแล้วก็เลสเตอร์ก็รับแน่นด้วยครับลูกเจาะนี่ต้อง เจาะเลสเตอร์นี่เจาะยากครับแมนซิตี้นี่โดนบทเรียนมาแล้วครับทำไม่ได้แล้วก็โดนเลสเตอร์ครับขึ้นมาใช้บอลเร็วใช้ความเร็วของเจมี่วาร์ดี้ครับมาที่แดนนี่ซิมสัน รอจังหวะครับให้ที่ริยัสมาเรสคนนี้ก็ฮอตมากครับให้กับนี่ครับมาร์คออกไปตันมาแล้วคีแรนสกิปเข้ามาเบียดยังไม่ผ่านครับ อาร์เซนอล กลับมาได้คือ ซันเชสใส่กับอาร์เตต้าอารอนแรมซี่ครับมาทางขวาบ้างครับเปลี่ยนแกนมาเดบูชี่เล่นกับบอคอตยังไม่ได้เร่งเครื่องเต็มที่ครับให้ที่โอซิล นี่ครับเลสเตอร์ลงมารับทั้งทีมนะครับทิ้งหน้าไว้เป็นเจมี่วาร์ดี้คนเดียวครับเดบูชี่ มาที่โอซิลโอซิลมงได้ครับให้กับชิรุเราเข้ามาสกัดก่อนครับฮูเดอร์บัตฮุด ยังได้ครับเลสเตอร์ครองกันที่ตรงกลางครับวันนี้ชิงไหวชิงพริบครับถ้าอาร์เซนอลพลาดที่เลสเตอร์สวนกลับมาเร็วนี้เอาไม่อยู่ครับวาร์ดี้ขอแล้วครับข้างหน้ายังไม่ให้มาร์กออกไปด้าน ดึงมาครับโอ้โหดูครับยังได้อยู่ครับเลสเตอร์มาเลยครับแดนนี่ซิมสันเติมขึ้นมาข้างหน้ารออยู่2ครับให้ที่มาร์คออไบตัน ผ่านมาครับแล้ววาร์ดี้ครับจังหวะนี้ยังหาจังหวะยิงไม่ได้เข้าสายยิงโอ้โหมงสกัดไว้ก่อนครับ กอเซนี่โอ้ยังได้อยู่ครับเลสเตอร์ดูครับตั้งเกมได้แล้วครับให้ที่มาเลสเบิร์นคืนกลับมาไม่ถึงแดนนี่ดิงบรอเตอร์แล้วสวนกลับมาครับอาร์เซนอล เอาอะไรครับขึ้นมาทางขวาบ้างครับเดบูชี่เติมมาช่วยบอลก่อน ดูครับเลสเตอร์ลงมารับเร็วครับอาร์เซนอลถ้าเกมไม่เร็วพอนี่เจาะผ่านเลสเตอร์ลำบากมาแล้วครับบอลกอดความเร็วครับ โอซิลครับคิดดีแต่ให้แรงไปนิดนึงครับ โอ้โหครับ สรุปตารางคะแนนอีกครั้งหนึ่งนะครับในตารางพรีเมียร์ลีกจริงๆตอนนี้นะครับเลสเตอร์นำเป็นอันดับหนึ่งครับนำอาร์เซนอลอยู่5คะแนนนะครับแล้วก็ที่2ตามมาเป็นสเปอร์ครับสเปอร์ก็48แต้มเท่ากับอาร์เซนอลนะครับแต่ว่าประตูได้เสียดีกว่านะครับที่3นี่เป็นอาร์เซนอลแล้วก็ที่4เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ส่วนแมนยูไนเต็ดนี่อยู่ลำดับที่5นะครับ เก็บโอ้โหนี่ครับผ่านไป26นาทีครับแหม โอกาสของเลสเตอร์นี่ดูมีมากขึ้นกว่าแล้วนะครับคริสเตียนฟุสคืนมา ดูครับพอเลสเตอร์ได้ครองบ้างเนี่ยอาร์เซนอลก็ลงไปรับเหมือนกันนะครับ เกมนี้นี่แพ้ไม่ได้ครับลูกทีมของอาร์เซนเวนเกอร์ ลานิลี่ให้มาโอ้โหดูครับแต่วันนี้เอ็นโกโลกันเต้ครับ แล้วโอ้โหจะล็อกเข้าขวายิงครับให้สวยครับคริสเตียนฟุสแต่ว่าดักได้อาร์เซนอล บอลกดให้ที่โอซิลเล่นง่ายๆก่อนครับคืนจะมาเดบูชี่ ดูครับลงไปรับหมดแล้วครับเนี่ยบุกเร็วไม่ได้อย่างนี้ก็เข้าทางเลสเตอร์ครับอาร์เซนอลก็เล่นตามสไตล์ของตัวเองครับ ไม่ผลีผลามไม่ประมาทครับครองไปครองได้ครองไปก่อนครับชิรู ดูครับบีดัสมาเรสมาดวลกับชิรูบ้างไปไม่ได้ทั้งคืนครับแรมซี่โอซิล เอาครับบอลคอตวิ่งทะลุช่องไป โอซิล ดีครับวนดูครับเลสเตอร์ก็ คือไม่ได้แบบไม่ได้กับตัวเองครับแล้วจังหวะนี้ขึ้นมาครับชิรูยิง แคสเปอร์ชไมเคิลครับรับ ยืนตำแหน่งดีอยู่ครับแหมยังยิงได้ดีครับชิรูแต่ว่าเขายืนตำแหน่งได้ดีครับแคสเปอร์ชไมเคิล เวลาเอ่ยชื่อชไมเคิลนี่คิดถึงผู้รักษาประตูสุดยอดคนหนึ่งของแมนยูเหมือนกันนะฮะปีเตอร์ชไมเคิลนะครับคริสเตียนฟุสครับหลอกดึงมาที่วาร์ดี้นะครับต้องลงมารับบอลแล้วเบิร์นสวยครับ เกี่ยวได้แล้วยังไม่เปิดครับวาร์ดี้รอ เจมี่ วาร์ดี้ให้ดิยัสมาเรสล้อต่อส้นยิงจังหวะนี้ครับโอ้โหปีเตอร์เช็คครับ เซฟ2จังหวะเลยครับ2ครั้งเลยครับช่วยอาร์เซนอลไปครับโอ้โหจังหวะเข้าทำนี่อันตรายครับวาร์ดี้เปิดมุมมาจังหวะนี้ เอ็นโกโลคาเต้มงให้กับดิงวอเตอร์แดนนี่ดิงวอเตอร์ผ่านไปได้ บอลมันล้นไปหาปีเตอร์เช็คครับ ว่างบอลโอ้โหควางไกลมากครับปีเตอร์เช็คอเล็กซิสซันเชสตอนนี้เป็นบอลเลสเตอร์ได้มีโอกาส บุกเข้าทำประตูมากกว่าอาร์เซนอลแล้วครับ แรมซี่ ให้ที่โอซิลดูครับ พยายามต่อเกมของตัวเองให้ได้อาร์เซนอลเล่นในบ้านด้วยครับกดดันด้วยครับเกมนี้แพ้ไม่ได้นะครับ เพื่อกลับมาแดนนี่ซิมสันเลสเตอร์ยังได้แล้วครับมาร์คออลไบตันทางขวาครับ โดนดุม2แต่ว่ายังแก้ไขได้ดีอยู่ครับ โอ้จบเกมครึ่งเวลาแรกครับ เสมอกันอยู่ 0-0 ครับระหว่างอาร์เซนอลกับเลสเตอร์ซิตี้ครับแต่ว่าผมมีเหตุการณ์สำคัญนะครับให้ทุกท่านได้รับชมกันในช่วงไฮไลท์ครึ่งแรกครับเดี๋ยว ไม่มีไฮไลท์ให้เราชมด้วยครับรู้สึกว่าเกมจะเร็วมากครับคู่นี้ครับ ยังไงก็เดี๋ยวมาต่อกันในครึ่งเวลาหลังเลยด้วยกันครับคือมันไม่มีปุ่มให้กดปุ่มดูไฮไลท์ระหว่างเกมครึ่งแรกนะครับ โอเคครับมาชมกันต่ออีก45นาทีในครึ่งเวลาหลังครับเลสเตอร์ครับกับอาร์เซนอล วันนี้อาร์เซนอลเป็นเจ้าบ้านนะครับตามอยู่5คะแนนครับตามตารางความเป็นจริงนะครับเล่นจริงนี่วันที่14นะครับวันวาเลนไทน์นะครับให้มาครับเอ็นโกโลคันเต้ใครรักใครชอบใครก็ อย่าลืมไปดูแลคนรักของตัวเองด้วยนะฮะดูฟุตบอลถ้าเบื่อก็ดูฟุตบอลยิงจังหวะนี้ฟูดูครับ แหม จังหวะที่ลองนี่หยุดบรรยายนอกเรื่องนิดหนึ่งนี่ <laughs> มีโอกาสได้ยิงครับโอ้โหเกือบไปครับ แหมยิงมาจังหวะนี้ พยายามแล้วครับแต่ด้านริยัสมาเรสครับ ถ้าตรงกรอบนี้ได้ลุ้นเหมือนกันครับดีที่บอลมันพุ่งออกไปครับแต่ว่าถือว่าใกล้เคียงครับเลสเตอร์โอกาสยิง4ครั้งอาร์เซนอลมีเพียงครั้งเดียวอยู่เลยครับ ผ่านไป48นาทีครับรวมครึ่งเวลาหลังด้วยนะครับเทียวบคอต ให้มาแรมซี่ติดครับเอโกโลกาเต้ดูครับรับแน่แล้วครับเลสเตอร์ คือเกมนี้ถ้าเลสเตอร์เสมอนี่ก็ ไม่เสียหายแต่ว่าก็จะไม่ดีครับถ้าผลของสเปอร์นะครับเก็บแต้มได้หรือว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับฉะนั้นแล้วเกมนี้สำคัญกับเลสเตอร์ด้วยนะครับถ้าชนะอาร์เซนอลได้นะครับโอกาสลุ้นแชมป์นี่สดใสเลยครับ เจฟซับให้มาที่แดนนี่ดิงวอเตอร์ครับขึ้นไม่ได้ก็ขึ้นกลับมาก่อน กาดิโอและนี่เอลี่นี่เขามั่นใจว่าลูกทีมเขาเนี่ยจะสามารถผงาดขึ้นมาได้นะครับสามารถที่จะ มีทางลุ้นแชมป์เต็มที่ครับหลังจากที่เอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้ครับแต่ว่าตรงนี้เสียให้กับอาร์เซนอลครับเกมยังได้ เกมยังดู เน้นชัวร์ด้วยนะครับทั้งฝั่งอาร์เซนอลแล้วก็เลสเตอร์ครับถ้าใครเสียประตูก่อนนี่งานเข้าแน่ๆครับชิลู ดูครับไม่ผ่านเลสเตอร์ครับติด ออกไปตันไปที่คริสเตนฟุส เอ็งโกโลคันเต้ครับขึ้นมา โอ้ครับดูครับพยายาม ค่อยๆต่อบอลขึ้นไปครับเลสเตอร์ครึ่งหลังอาร์เซนอลก็ไม่เปิดโอกาสให้ได้ยิงง่ายๆอย่างครึ่งแรกครับขึ้นมา โอ้ครองนานกว่าแล้วครับเอาแล้วครับตอนนี้บอลเป็นของเลสเตอร์ครับมา ไปที่เอ็งโกโลกันเต้ครับให้สวยครับเจฟชับ กระชากมาทางซ้ายครับเจอกับเดบูชี่ บอลคอตลงมาช่วยครับต้องให้ มิดฟิลด์ตัวรุกทางฝั่งขวานี่มาช่วยด้วยนะครับต้องระวังครับเลสเตอร์ขึ้นมานี่อันตรายครับเป็นแถบเลยครับ และพอเกมรับก็มีวินัยในเกมรับอย่างดีเลยครับ ไม่ยอมให้อาร์เซนอลนี่มีพื้นที่ในการเข้าทำนะครับ คืนมาที่อารอนแรมซี่ เดบูชี่ ครับ AI ดวลกันเองเขาก็จะเล่นตามสไตล์เหมือนจริงนะครับเน้นความสมจริงครับ AI แรมซี่เดบูชี่ สำหรับเกมที่แล้วที่ไทยนำ 3-0 แล้วก็เล่นกับฝรั่งเศสแล้วโดนตีเสมอ 3-3 เนี่ยผมก็มีความสามารถแค่นั้นนะครับผมก็ เล่นฉลาดน้อยได้แค่นั้นนะครับ <laughs> ก็คือมันทำได้ดีแค่นั้นแหละครับในความสามารถในการเล่นนะครับก็ถูกใจไม่ถูกใจอย่างไรก็ขออภัยด้วยนะครับอเล็กซิส ซันเชสครับคืนกลับมา มิเกลอาร์เตต้า โอ้โหครับดูอาร์เซนอลก็ กลัวนะครับกลัวที่จะโดนสวนกลับเร็วครับต้องค่อยๆถ่ายบอลกันไปมาครับเปลี่ยนมาที่คอสเซนี่ ทางซ้ายมาครับกิเลนเก็บดูครับเลสเตอร์รับแน่นครับทั้งทีม มาร์คออไบรตันมาช่วยสกัดบอลไว้ก่อน บอลออกไปครับเป็นบอลทุ่มของอาร์เซนอล โอซิล เอาก็ผ่านมาได้แล้วชีรูมาแล้วก็ตวัดขึ้นมาที่โอซิลครับซานเชสให้ที่วอลคอต จะพลิกยิงไม่ได้ฟาวครับวอลคอตจังหวะนี้ครับ ริยัสมาเรสนี่มาช่วยไว้ก่อน เจ็บซับโอ้โหตัวนี้ฟาวครับ ไปทำฟาว อารอนแรมซี่ก็เปิดเข้ามาจังหวะนี้แล้วแคสเปอร์ชไมเคิลรับสบายครับ73นาทีครับเสมอกันอยู่ 0-0 ครับเลสเตอร์กับอาร์เซนอลเอ็งโกโลคันเต้ให้มา ทางซ้ายครับเติมมาแล้วครับยังไม่ให้ครับโรเบิร์ตทุต ดูครับเลสเตอร์ตอนนี้ก็โดนบีบเร็วก็เล่นยากเหมือนกันครับ ถ่ายมาทางขวาครับเบสมอร์แกนมาร์คออไบตัน ให้มาครับเจมี่วาร์ดี้วันนี้โดนประกบเลยครับตามตลอดแล้วพยายามจะเลี้ยง <laughs> ไม่ผ่านก็เซนี่ เกมนี้นี่ใครพลาดเสียประตูก่อนนี่ มีสิทธิ์แพ้ได้เลยนะครับมาเลยครับทิโอวอลคอตให้ที่ชิรุ เอาแล้วบีบเร็วครับวอลคอตจังหวะนี้อย่างดีครับเอ็งโกโลคาเต้มาช่วยแล้ว แก้ไขได้ดีครับแกสเปอร์ชไมเคิลมาที่คริสเซนฟุสมาเองครับไม่มีใครเข้าวาร์ดี้บังครับ เจอกับเบนเซเกอร์แล้วผ่านมาได้เจมี่วาร์ดี้ใช้ความเร็ว speed ขึ้นมาแล้วแย่งจากด้านหลังเลยครับเบนเซเกอร์ โอ้โหดีแผงหลังอาร์เซนอลยังคุมวาร์ดี้อยู่ครับไม่ถือว่ายืนไม่พลาดครับ แล้วเก็บได้เดนิสซิมสันดิยัสมาเรสคืนกลับมาครับมาร์คออไบรตัน ดูครับ83นาทีครับเลสเตอร์กับอาร์เซนอลยัง 0-0 กันอยู่ครับเจมี่วาร์ดี้อยู่คนเดียวครับ ผ่านไปได้โดนรุม2ไม่มีใครช่วยครับวันนี้แหมวาร์ดี้ ไม่มีโอกาสได้กระชากไกลๆเลยครับเขาอยู่คนเดียวครับไม่มีเพื่อนช่วยครับโดนรุม2ทั้งกอสเซนี่แล้วก็อเล็กซ์เชสดูครับจะให้โดนบีบครับแล้วดักได้ คืนกลับมาครับ87นาทีครับ ตั้งเป็นโดนจุดโทษไว้ก็ ให้ดูจุดโทษด้วยนะครับก็ดูขำๆนะครับในเกมอาจจะเสมอกันนะครับก็ให้ดูจุดโทษด้วยแล้วกันนะครับถ้าเสมอกันในเวลานะครับชีรูมาแล้วครับ โอ้ให้มาจังหวะนี้โรเบิร์ตฮูดยังแก้ไขได้อยู่เจมี่วาร์ดี้ครับช่วงทดเวลาแล้วครับ ไปผ่าน2ไปได้เจมี่วาร์ดี้ดูครับเลี้ยงมาเองครับจังหวะกระชากมา โอ้ครับดูเจอกับอาร์เตต้าวาร์ดี้ผู้ยังเลื้อยมาเจมี่วาร์ดี้ครับจะยิงได้หรือเปล่าจังหวะนี้โอกาส โอ้ครับ เอาครับแดนนี่ซิมสัน เล่นกับวาร์ดี้สั้นๆแล้วพลิกกลับมาได้ติดคิรันกิฟ โอ้โหครับเลื้อยมา ไกลแต่ว่า ครับจบเกมในเวลานะครับในเวลานะครับเสมอกันไป0-0ครับ แต่ว่าเรามาต่อให้ที่การดวลจุดโทษของอาร์เซนอลกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมอันนี้ไม่มีในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ก็ทำเพิ่มให้แล้วกันนะครับ นะครับตอนนี้ดวลจุดโทษครับ โอ้คริสเตียนฟุสนี่ยิงคมต้องให้ขึ้นไปยิงเป็นคนแรกนะครับแต่ว่าต่อด้วยเจมี่ วาร์ดี้ตามให้แล้วกันนะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูครับอาร์เซนอลรู้สึกว่าจะเสียเปรียบแล้วครับเมื่อกี้เขาชิรูยิงคนแรกก็ โอเคครับเลสเตอร์กับอาร์เซนอลดวลจุดโทษกันต่อนะครับอันนี้เป็นพิเศษจากแมตช์ที่ดวลกันในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับ มาแล้วครับ คนแรกนะครับเป็น ของอาร์เซนอลครับดวลก่อนครับทางด้านโอลิเวียชิลู เจอกับแกสเปอร์ชไมเคิลครับสมาธิครับเกมนี้ครับ ชิลู แหมดูครับในรูปเกมนี้ตึงเครียดแล้วเสมอกันอยู่ 0-0 ครับผลแรกของอาร์เซนอลครับ โอลิเวียชิลูวิ่งมาซัดลูกนี้ครับแคสเปอร์ชไมเคิลเอาแล้วครับยิงเบาไปเลยครับชิลูครับ โอ้แคสเปอร์ชไมเคิลพุ่งถูกทางเลยครับแล้วคริสเตียนฟุสครับเจอกับปีเตอร์เช็ควิ่งมาซัดจังหวะนี้เอาเลยครับยิงไปตรงตัวปีเตอร์เช็คด้วยครับ โอ้โหสุดยอดผู้รักษาประตูทั้งสองคนแล้วครับ อเล็กซิสซันเชส เจอกับแคสเปอร์ชไมเคิลยิงเอาเลยครับยิง แหมพุ่งไปคนละทางครับแคสเปอร์ชไมเคิลเอาครับอาร์เซนอลได้นำไปก่อนครับ 1-0 ยิงจังหวะนี้เอายิงไปตรงกลางครับโอ้โหเจ็บซับครับเอาเลยครับปีเตอร์เช็ครับได้ครับอาร์เซนอลได้เปรียบครับคนต่อมาครับทิโอคอตวิ่งมายิงลูกนี้ โอ้โหครับแคสเปอร์ชไมเคิลก็รับได้เหมือนกันครับ เอาเลยครับลุ้นตีเสมอครับเลสเตอร์มาร์คออไบดัน วิ่งมายิงลูกนี้ โอ้โหชนคานครับ เลสเตอร์ยิงไม่เข้า3คนเลยครับ ถ้าลูกนี้อาร์เซนอลยิงเข้าครับ ได้เปรียบเยอะเลยครับโอซิลซัด โอ้โหเรียบร้อยครับ นำ2ครับอาร์เซนอล2-0ครับเอาเลยครับถ้าลูกนี้ไม่เข้าครับฝั่งเลสเตอร์นี้แพ้เลยครับการดวลจุดโทษนะครับ ปีเตอร์เช็คครับ ดวลกับใครครับเดี๋ยวดูครับ เอ็งโกโลกันเต้หรือเปล่าครับ นี่เลยครับเอ็นโกโลกันเต้ดวลกับปีเตอร์เช็คถ้าเข้ายังอยู่ครับเลสเตอร์ยิงลูกนี้โอ้โหนิ่งเหลือเกินครับ วัดใจครับวัดใจครับเอ็นโกโลกันเต้แล้วมาดูครับลูกนี้ ถ้าอาร์เซนอลยิงเข้านี่ชนะเลยครับในเกมนี้นะครับ แหมปีเตอร์เช็คพุ่งผิดทางครับไปคนละทางครับแหมหลอกยิงครับเอ็นโกโลกันเต้แล้วถ้าลูกนี้ก็ปิดฉากครับคนสุดท้ายของอาร์เซนอลครับ มิเกลอาร์เตต้าวิ่งมายิงครับเจอกับแคสเปอร์ชไมเคิลยิงโอ้โหเรียบร้อยครับ อาร์เซนอลครับดวลจุดโทษเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้3-1ครับ AI ดวลกันเองนะครับแมตช์นี้ครับ เพื่อนๆที่ขอมาก็จะทำให้แล้วนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยครับแล้วก็แมตช์ไหนผมเล่นถูกใจไม่ถูกใจบ้างผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็มีความสามารถเท่านั้นนะครับ และก็ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามรับชมเสมอมาครับไว้พบกันใหม่ในแมตช์หน้าจะเป็นแมตช์ใดนั้นอัปเดตได้ที่ Facebook เก่ง PC Gamer PES 2016 บรรยายไทยนะครับลองพิมพ์ดูนะครับ Facebook นะครับ PES 2016 บรรยายไทย by เก่ง PC Gamer นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในแมตช์หน้าครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้มีความสุขในวันหยุดนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ